สวัสดีครับ สำหรับ step ที่ 18 นะครับ เราจะมาเรียนรู้ถึงการ get ground height การ get ground height ก็คือการที่เราจะรักษา ระดับนะครับ ระดับในการเดินของเกมนะครับ ระดับในการที่ผู้เล่นนั้นจะเดินขึ้น ในส่วนต่างๆของเกมยกตัวอย่างเช่น ผู้เล่นจะเดินขึ้นในที่ลาดนะครับ ในที่ลาดสูงนะครับ จะต้องไม่มีการเดินที่ทะลุนะครับ ต้องสามารถที่จะเดินเหมือนกับลักษณะของการไต่เขาขึ้นไปได้นะครับ จะต้องไม่มีการ เดินทะลุในส่วนของพื้นที่เป็น พื้นดินของเกมนะครับ เพื่อรักษาความสมจริงของเกม3มิติของเรา นะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ถึงการ get ground height นะครับ ในโฟลเดอร์ step ที่ 18 ครับ get ground height นะครับ ก็ยังคงเป็น โมเดลที่เราได้เรียนรู้กันมาใน step ที่ผ่านมานะครับ รวมถึง texture นะครับที่ใช้แปะ พื้นดินในเกม3มิติของเรานะครับ รวมทั้ง การ generate source code ต่างๆนะครับ ในส่วนของ source code ครับ ส่วนที่เพิ่มเข้ามาใน step นี้นะครับ step ที่ 18 เรียนรู้ในเรื่องของการ get ground height นะครับ รักษาระยะนะครับที่มีการเดินขึ้นพื้นที่ลาดเอียงต่างๆนะครับ เรามาดูกันครับว่า กระบวนการในการที่เราจะ get ground height ในเกม3มิตินะครับ เพื่อที่จะรักษาระดับในการที่จะเดินให้มีความสมจริงในโลกของการเล่นเกมมากยิ่งขึ้นนั้นเป็นยังไงนะครับ ในที่นี้ครับ ผมขอย้อนกลับไปในตัวอย่างที่ผ่านมานะครับ เรายังไม่ได้โฟกัสในเรื่องของการเดินทะลุพื้นที่นะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อผมทำการกด F5 นะครับ Dark Basic ทำการ Builder and Execute Source Code ทั้งหมด ตัวเกมของเราในตัวอย่างที่ผ่านมาครับ ผมทำการควบคุมการเดินหน้าครับ ด้วยการกดปุ่ม W ครับ ไปในพิกัดในโลกของเกม3มิติของเรา นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ทิศทางของกล้องนั้นมีลักษณะที่พุ่งลงไปนะครับ สู่พื้นราบของ พื้นดินของเกม3มิติของเรานะครับ นอกจากนั้นครับ ยังทะลุออกไปนอกด่านของเรา หรือนอกพื้นดินด้วยซ้ำนะครับ มีการเดินทะลุพิกัดนะครับ ไม่มีการรักษาระยะทางด้านแกน y ของการเล่นนะครับ นั่นหมายถึงส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าเปรียบเทียบจริงๆ เราอาจจะขาดในเรื่องของความสมจริงในเรื่องของแรงโน้มถ่วง หรือว่าแรงดึงดูดต่างๆ ที่เราได้เดินบนพื้นดินลงไปนะครับ เราจะมาดูกระบวนการใน step นี้นะครับ เพื่อที่จะเขียน source code ของ Duck Basic นะครับ เพื่อที่จะรักษาระดับความสูงต่ำ นะครับ ในการเดิน ไต่เขาหรือว่าเดินบนพื้นราบ พื้นที่ลาดชันต่างๆนะครับ คำสั่งใน step นี้ครับ ใน source code นะครับ จะเริ่มจากบรรทัดที่ 138 ครับ ถึงบรรทัดที่ 142 นะครับ ซึ่งผมได้ใส่ไว้ภายใน do loop นะครับ เพื่อที่จะให้มีการคำนวณแล้วก็เก็บค่าตัวแปรนี้นะครับตลอดเวลาในขณะที่เราทำการเล่นเกมนะครับ เราจะเก็บค่าอะไรนะครับ และเก็บในรูปแบบไหน และจะนำมาคำนวณยังไงนะครับ และจะวางพิกัดใหม่ลงไปเพื่อที่ให้กล้องนั้นเดินทางไปในทิศทางที่ถูกต้องยังไงนะครับ ค่า 3 ค่าที่เก็บครับ Camera Position X นะครับ0นะครับ วงเล็บ0 Camera Position Y ครับ100บรรทัดที่ 139 ครับ วงเล็บ0 Camera Position Z ครับ บรรทัดที่ 140 นะครับ วงเล็บ0นะครับ วงเล็บ0ในที่นี้ก็คือ อะไรครับ คือกล้องที่เราได้สร้างขึ้นหมายเลข0นั่นเองนะครับ เก็บค่าของกล้องหมายเลข0นะครับ ในขณะที่ทำการเคลื่อนที่ บนรอบตลอดเวลา ใน do loop ของเรา real time rendering ของเรา เพื่อที่จะเก็บค่านั้นตลอดเวลาว่าขณะนี้กล้องนั้น ได้อยู่พิกัดไหนทางด้านแกน x ในโลกของเกม3มิตินะครับ กล้องนั้นได้อยู่พิกัดไหนนะครับ ทางด้านแกน y ในโลกของเกม3มิติ กล้องนั้นได้อยู่พิกัดไหนนะครับ ทางด้านแกน z ในโลกของเกม3มิตินะครับ เก็บใส่ไว้ที่ไหนครับ Camera Position x 0นะครับ ถูกเก็บไว้ในตัวแปร นะครับ สีดำนี้นะครับ player cx 0 cx แล้วก็ sharp นะครับ sharp นี้จะเก็บในลักษณะของ ค่าที่เป็นในลักษณะของทศนิยมนะครับ ก็คือมี ค่าที่เป็นทศนิยม เก็บค่าทั้งหมดนะครับ ตลอดเวลาที่ผู้เล่นได้ทำการเล่นในเกม3มิติ นะครับ Camera Position Y นะครับ สร้างตัวแปรขึ้นมารองรับครับ Player CY Camera Position Z นะครับ กล้องหมายเลข0นะครับ สร้างตัวแปรขึ้นมารองรับครับ Player CXZ สร้างตัวแปรขึ้นมา 3 ตัวครับ รองรับ ตำแหน่งของกล้องณปัจจุบันนะครับ เมื่อเกมทำการเล่นไป นะครับ ผู้เล่นทำการเล่นเกมไป เราทำการเก็บค่าลงไปในตัวแปรทั้ง 3 ตัวนะครับ บรรทัดที่ 138 ถึงบรรทัดที่ 140 จากนั้นครับคำสั่ง get ground height นะครับ คำสั่ง get ground height ครับเป็นคำสั่งที่เราจะได้เรียนรู้ในตัวอย่างนี้ นะครับ get ground height ก็คือจะมีการคำนวณ นะครับแล้วก็คืนค่าออกมานะครับรักษาระดับนั่นเองนะครับ get ground height ขึ้นมาเพื่อที่ทำการคำนวณแล้วก็คืนค่ารักษาระดับของกล้อง นะครับเมื่อทำการเดินไปบนแมทริกซ์นะครับในที่นี้จะพูดถึง การรักษาระดับบนแมทริกซ์นะครับก็คือการใช้คำสั่ง get ground height นั่นเอง นะครับโดยที่ get ground height ต้องการอะไรบ้างนะครับ get ground height ต้องการพารามิเตอร์ดังนี้ครับ get ground height ครับ matrix หมายเลขที่เท่าไหร่ค่า x เท่าไหร่ค่า z เท่าไหร่ นะครับที่ต้องการจะให้คำนวณเพื่อที่จะรักษาระดับในการเดินในแมทริกซ์นั่นเอง นะครับ return ออกมาเป็น ทศนิยมนะครับ ก็คือ player h นะครับ ถูกสร้างขึ้นมานะครับเป็นตัวแปรทศนิยมที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะทำการรองรับ ค่าของการคำนวณนะครับจาก คำสั่ง หรือฟังก์ชันที่ชื่อว่า get ground height ซึ่งเป็น ฟังก์ชันหรือว่าคำสั่งที่อยู่ในภาษา Dark Basic นะครับเพื่อที่ทำการคำนวณ พารามิเตอร์นะครับ Camera Position X กับ Camera Position Z นะครับโดยจะทำการคืนค่าความสูงนะครับกลับไปคือสู่ระบบนะครับแล้วเราจะทำการนำค่าที่ get ground height นั้นได้ทำการคำนวณครับแล้วก็โยนมาใส่ในตัวแปรที่เราได้สร้างขึ้นก็คือ player h นี้นะครับ เก็บค่าของความสูงไว้ เรียบร้อยแล้วนะครับ วางมันยังไง ในโลกของเกมครับใช้ position camera y นะครับ position camera y เพื่อที่จะรักษาระดับของ y position camera 0นะครับเพื่อที่จะรักษาระดับของความสูงนะครับเมื่อเราทำการเดินไปทิศทางต่างๆให้อยู่ในระดับที่ เท่าเทียมกัน ทั้งระบบในเกม3มิติของเรานะครับ position camera 0นะครับตามด้วย ตัวแปรที่ชื่อว่า player cx นะครับ player cx ก็คือการเก็บค่า x ของกล้องณขณะนั้น player cz ครับก็คือเก็บค่าทางด้านแกน z ในขณะนั้น รวมทั้ง ค่าของความสูงครับบวกที่180นะครับรักษาระดับคงที่ไว้ที่180บวกค่าของความสูงณขณะนั้นที่ได้ทำการประมวลผลจากคำสั่ง get ground height นะครับ4บรรทัดนี้ครับใน step เป็นการสร้างตัวแปรขึ้นมาเพื่อที่เก็บค่าต่างๆทางด้านแกน x แกน y แกน z ของกล้อง นะครับคำนวณครับเพื่อที่จะรักษาระดับ ความสูงนะครับจาก ฟังก์ชัน get ground height ในภาษา Dark Basic นะครับบวกด้วยพารามิเตอร์คืนค่าความสูงขึ้นมาครับ ตอนนั้นครับ143รักษาระดับของความสูงนะครับใส่บรรทัดนี้ไว้เพื่อที่จะรักษาค่าคงที่เมื่อมีการเดินขึ้นที่ลาดหรือว่ามีการเดิน ตามขอบต่างๆนะครับตามพิกัดทางขอบต่างๆบนพื้นของแมทริกซ์นะครับความหมายในที่นี้คือเราเก็บค่าบนพื้นของแมทริกซ์นั่นเองนะครับ ผมจะทำการทดสอบนะครับว่าสามารถที่จะรักษาระดับบนพื้นแมทริกได้หรือไม่ครับ กด F5 บนคีย์บอร์ด นะครับ กดปุ่ม W ครับเพื่อที่จะทำการ เดินหน้าครับ สั่งคาเมล่าให้เดินหน้านะครับ ในขณะนี้ครับ ตัวแปร player cx นะครับ จะทำการเก็บค่าทางด้านแกน x ไว้ player cz นะครับ จะทำการเก็บค่าทางด้านแกน z ไว้นะครับ แล้วทำการ ใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ get ground height นะครับ เพื่อที่ทำการคำนวณและรักษาระดับของค่า y ของเราไว้นะครับ ในที่นี้ครับผมทำการ จะเดินขึ้นที่ลาดนะครับ มันก็สามารถที่จะรักษาระดับของค่า get ground height ไว้นะครับ จากฟังก์ชัน get ground height นั่นเอง ซึ่งจะทำการคำนวณครับ ระหว่างระยะของกล้อง นะครับ ที่ทำการ render อยู่กับพื้นของ Matrix ครับ เราจะเห็นได้ว่ากล้องนั้น นะครับ จากเบื้องต้นที่เราได้ทำการทดลองกันโดยไม่ใส่คำสั่งนะครับ จะมีการ มองในลักษณะที่ไม่สามารถที่จะรักษาระดับค่าของ y ไว้ได้นะครับ ก็คือจะมีการเดินในลักษณะที่มุดลงไปในพื้นของ Matrix นะครับ แต่เมื่อเราทำการ get ground height ครับ เราสามารถที่จะเดินขึ้นบนที่ลาดต่างๆนะครับ และรักษา ระดับ ไว้ได้อย่างที่เราต้องการครับ ผมจะทำการเดินไปครับ เพื่อที่ทำการเดินขึ้นนะครับ ทางขอบทั้ง 4 ด้านที่ผมได้สร้างขึ้นในเกม ตอนนี้นะครับ key state 31 นะครับ ที่ทำการเดินหน้า นะครับ เงื่อนไขเป็นจริงครับทำการเดินหน้ามาตลอด ด้วย speed ที่ผมใช้คำสั่ง move camera 0 ครับ ด้วยความเร็ว 3 นะครับ ความเร็วที่จะอยู่ที่ 3 นะครับ ในการเคลื่อนที่ของ camera ในขณะนี้ จะทำการเดินขึ้นไต่ขอบครับ สามารถเห็นได้อย่างชัดเจนครับว่าเราสามารถรักษาระดับได้และกล้องนั้น ไม่มีทิศทางในลักษณะที่ y นั้นดิ่งลงไป ก็คือ y ติดลบลงไปนั่นเองนะครับ ผมเดินขึ้นไปบนขอบครับ เพื่อที่จะรักษาระดับ นะครับ จะไม่เดินทะลุขอบนะครับ นี่คือการเก็บค่าพื้นของแมทริกในเกม 3 มิติของเรานะครับ สามารถที่จะเก็บค่า และรักษาระยะนะครับในพื้นของแมทริก นะครับ คราวนี้ครับเราสามารถที่จะเก็บค่าและรักษาระยะเพื่อเพิ่มความสมจริงนะครับในโลกของการเล่นเกม นะครับ เปรียบเทียบกับโลกของความเสมือนจริงได้ยิ่งขึ้นนะครับ กด Escape ครับเพื่อออกจาก ตัวเกมนะครับ Get Ground Height ครับจะทำการคำนวณอัตโนมัตินะครับโดยทำการคำนวณจาก ตัวแปรที่เป็น floating ก็คือทศนิยมนะครับก็คือ player cx คำนวณค่าทางด้าน x นะครับคำนวณค่าทางด้าน z นะครับ พร้อมกับคืนค่าที่เป็นความสูงขึ้นมานะครับเป็นการรักษาระดับนั่นเอง กรณีที่เราไม่เข้าใจคำสั่งครับ คลิกเข้าไปที่ help เพื่อที่จะดูรูปแบบคำสั่งครับว่ามีการ คืนค่ามายังไงนะครับ ทดสอบอีกครั้งหนึ่งครับ จะเห็นได้ว่าผมทำการเปลี่ยนค่า matrix ครับ และโปรแกรมนั้นเกิดการ error ขึ้นครับเนื่องจากว่า ผม make matrix ขึ้นมาให้เป็นหมายเลข1นะครับเมื่อทำการเปลี่ยน matrix เป็นหมายเลขอื่นๆนั้นซึ่งไม่มีอยู่นะครับในตัวเกม Dark Basic ก็ไม่สามารถที่จะ compile และก็แปล source code ออกมาได้ทำให้เกิดการ error ยิ่งขึ้นนะครับ นั่นก็คือเราสร้าง matrix ที่ 1 ขึ้นมา แล้วทำการ get ground height นะครับคำนวณค่า ของ matrix นะครับ make matrix 1 ขึ้นมานะครับด้วยระยะทางด้านแกน x เท่าไหร่ระยะทางด้านแกน z เท่าไหร่รวมด้วยค่า tri x tri z นะครับ และทำการ get ground height ก็ทำการ get ค่าตัวนี้นะครับโดยที่ get camera ด้วยนะครับ x กับ z แล้วมาทำการคำนวณนะครับ หวังว่าทุกท่านนะครับคงจะ พอที่จะเข้าใจพื้นฐานเบื้องต้นในการที่จะรักษาระดับของกล้องเมื่อทำการเดินไปในพื้นที่บนแมทริกในเกม3มิติ ขอบคุณครับ